ทุกคนฝนตกนะคะ แล้วเมื่อวานก็คือแบบช่าง เทปูนนะคะ กันดึกดื่นเลย เมื่อวานรถปูนแบบวิ่ง แล้วก็ดิฉันไม่ได้มาดูนะคะ วันนี้ก็เลยแบบ มาดูนิดนึง มาดูนี่ ทุกคนขา เขื่อนนะคะ เราไม่ได้ทำกำแพงนะคะ แต่ว่าเราทำเขื่อน <laughs> เขื่อนกั้นน้ำนะคะ <laughs> โอ้ย จะเสร็จแล้วค่ะทุกคนวันนี้เพิ่งโอนเงินจ่ายค่าช่างไปงวดที่3 500,000กว่าบาทนะคะ จ่ายไป3งวดแล้ว3งวดนี้ก็เกือบ ล้านกว่าแล้วนะคะ ทุกคน นะคะ ตามสัญญาก็จะเหลืออีกทั้งหมด2งวดนะคะ <laughs> ไหนดูข้างๆสิอ๋อไม่ใช่ฟิลเตอร์นะนี่ฟิลเตอร์หรือเปล่าเนี่ย ฟิลเตอร์ใน TikTok เหรอมะการ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ของจริง
<laughs> ดอกลีลาวดีนะคะฟิลเตอร์ใน TikTok ทุกคนดูงานทุกคนดูงานอยากให้ดูนะคะ นี่ดิฉัน ทำกับช่างวันลบนะ ช่างวันลบที่จันทร์นะเขาก็แบบ ลูกค้าเขาเยอะนะ ที่สร้างบ้านกับเขาอะไรกับเขาเนี่ยค่ะเนี่ยเขาทำให้อย่างดีเลย ไม่รู้ว่าเมื่อวานนะแบบ รถปูนวิ่งเข้ากี่รอบไม่รู้มาการถือนี้ลูก นี่ถือโทรศัพท์นี้นะ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดู มารีวิวให้ดูนะ ใกล้แล้วแหละเป็นละ step step ไปนี่ทุกคนนี่ เห็นไหมสูงมากสูงแค่ไหนนี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวรีวิวจากฝั่งข้างนอก
อันนี้เขตเขาแล้ว
ฝั่งข้างนอกเป็นแบบนี้
อันนี้เขตเขาแล้ว
นี่นู่น ทุกคน สูงมากนะฮะ สูงแค่ไหนเดี๋ยวเทียบกับมะกันแล้วกันไปยืนตรงนั้นสิ
ตรงไหน
เธอไปอีกนั่นแหละ นี่ทุกคน <laughs> มิดหัวมะกันเลยนะฮะ กำแพงลาว อ่ะแล้วฝนตกเขาเทได้ไงวะเมื่อวาน
เขาก็เทไปนั่นแหละ
มันได้เหรอปกติอ่ะ
มันก็ได้ ก็แกะแบบมาออกมาดีเขาก็ทำให้เราใหม่ก็เท่านั้นแหละของเรา
อ้าว ตายหาแล้ว
ถ้าแกะแบบมาถ้ามันโพง เขาก็ต้องซ่อมให้เราใหม่
เออกลัวมันจะโพงเลยสิ
ไม่โพงหรอกเธอก็หน้านี่เขาปิดได้ไงเธอ หน้ามันแคบมันไม่ได้ทหน้าฟ้าง
อ๋อ ไหนไปดูอันนี้หน่อยสิคะ
น้ำไปดูน้ำ
ขอไปดูอะไรนะขอดูบ่อน้ำหน่อย เดี๋ยวจะซื้อคาบิบาร่ามาเลี้ยงนะคะทุกคน
เป็นไรเธอ
คาบิบาร่า
เป็นไร
หนูยักษ์
คาบิบาราคาบิบารา
เดี๋ยวเปิดคาเฟ่จะเลี้ยงคาบิบาร่า
หมูยักษ์หรือหนูยักษ์
หนูยักษ์
มันเป็นแบบ
นี่ ทุกคนเดี๋ยวพอทำกำแพงเสร็จปุ๊บเราก็จะถมดินให้เต็มนี้เลยนะ นู่นทุกคนอลังมากอันนี้แค่ข้างเดียวนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ทำค่ะทุกคน
อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้
มันก็จะเป็น step step ของเขาไป
ป้าเขาใช้ผ้าสีฟ้าเนี่ยทำเป
นู่น นี่
โอ้เขาเทปูนตรงนี้
นู่นทุกคน อู้น้ำใสมากอ่ะ เดี๋ยวชวนเด็กๆมาเล่นน้ำดีกว่า น้ำสีมรกตเลยอ่ะ
มันลึกไหม
ลึกสิ
ถ้าลึกเราไม่เล่น
ไม่ให้เล่นอยู่แล้วเราต้องมีชูชีพ มากับแม่แล้วมากับหลานนะมาทางนี้ละ
ดูสิ
ไม่ได้มาดูเลยค่ะทุกคน นี่ก็แบบ ขายทุเรียนหมดแล้วเมื่อกี้ตันนิดๆทั้งหมดเกลี้ยงเลย ก็เลยชวนแม่มาเที่ยวนะคะมาดูที่หน่อย อันนี้ฝั่งนี้น้ำท่วม
โก้
ทุกคนดูดิ สูงไม่สูงอ่ะดูทุกคนดู
สูงเกือบเท่านี้
นี่ ทุกคนหนู ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะสองฝั่งทำทั้งหมดสองฝั่ง มาตรฐานนะคะเขาทำดีมาก แต่นี้ต้องรอ ก็ต้องรอให้น้ำมันนี่ใช่ปะ
ไม่เอาตอนนี้ก็เทไปแล้ว
อ๋อเทไปแล้วเหรอ
ก็เทแล้วก็นี่ไง ก็เทถึงนู่นไงเธอ
อ๋อแต่น้ำมันขังเฉยๆใช่ปะ
เดี๋ยวเขาแกะแบบน้ำมันก็ไหลปุ๊บ
อ๋อ แล้วปูนมันจะแห้งเหรอ
แห้ง อันนี้ก็เทก่อน
อันนี้เท้าใครเนี่ยใหญ่จังป้าเท้ายักษ์
นี่ก็เทกลางวันปูนไม่ได้เทกลางวัน
เหรอ
ปูนมันแห้งไปแล้ว
<laughs> ดูไอ้มะเขาเอาดอกไอ้นี้ ดอกลีลาวดีเสียบหูมึงเอาเสียบให้ยายด้วยเหรอ
ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เห็นมันสวยดี
นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดู อาณาจักรของดิฉันนะคะ ชีวิต ในบ้านปลายนะคะ เราจะไปอยู่บ้านสวนกันแบบ สงบนะคะแล้วก็แบบมีความสุข นะคะชีวิตที่ปรารถนา นะคะนี่ ไม่ต้องการอะไรเยอะนะคะ บ้านสักหลังหนึ่ง ที่ทำงานแล้วก็ ธรรมชาตินะคะดูทุกคนดู นี่ เดี๋ยวเขาก็จะเอาอันนี้ดินนี่ก็คือเขาเอาขึ้นมาจากการที่เราทำกำแพงนะคะ แล้วก็ขุดขึ้นมาระวังเหล็กนะมะ นี่เดี๋ยวให้ดูค่ะทุกคน วิวดีอ่ะยิ่งฝนตกแบบชอบมากเลยอ่ะหลังฝนตกใหม่ๆนะต้นไม้มันเขียวชอุ่มนะ พ้นหน้าร้อนมาได้นี่คือสุดๆแล้วค่ะทุกคนนู่น อันนั้นที่เคยถ่ายให้ดูนะคะที่เขาเทก่อนแล้วเขาก็ นี่ค่ะต่อมา ราคา เหมานะคะทุกคน ทำสัญญาทุกคนว่ายังไง2 ล้าน 2 ล้าน 2 สองข้างคิดว่ายังไงราคานี้โอเคไหม ในฐานะของคนที่ เคยสร้างบ้านคิดว่ายังไงคะ แต่งานเขาดีนะงานดีมากนะบอกเลย นี่เห็นปะ งานดี นู่นไปนู่นนู่น
แต่นี้
วันนี้เพิ่งโอนจ่ายไปนะคะ
แล้วก็เขาเอาดินมาทำอะไรอะป้า น่ะดินเป็นกองกองแบบ
นี่คุณแม่